โอ้โห โคตรมืด โอเค ไม่มืดไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอเคครับ วันนี้ก็จะมาบอกว่าทำไมนะครับ ผมถึงไม่ได้ลงวิดีโอเลย ไม่ได้อะไรนะ stream เลย อะไรเงี้ย มีคนถามมาหลายคนแล้วผมไม่ได้ตอบนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก คือผมเพิ่งจบนะครับ แล้วทีนี้เนี่ย คือคนเราเมื่อเรียนจบแล้วนะครับ มันก็ถึงเวลาแหละที่เราต้องออกจากพ่อแม่ใช่ไหม เราก็ต้องออกมาหาเงินเองอะไรเองอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งผมออกมาแบบกระทันหันนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ เน็ตอะไรอย่างนี้ก็ไม่มี ผมก็เลยไม่สามารถที่จะทำคลิปได้ เพราะว่ามันลง มันใช้แบบว่าอย่างคลิปหนึ่งเนี้ยมันก็เป็นจิกอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ แล้วเน็ตโทรศัพท์อ่ะมันไม่แรงพอครับที่จะลงคลิปได้แบบว่ามันใช้เวลานานเกินไปนะครับผมก็เลยที่ต้องหยุดทำคลิป เพราะว่าแล้วอีกอย่างคือตอนแรกผมทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ก็ทำงานวันละ 12 ชั่วโมงนะครับ ก็ถึงเลยแบบทั้งวันอ่ะตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย ไม่มีเวลาทำคลิปแน่นอนครับ ซึ่งต่อให้มีเวลาแม่งก็ลงไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าแค่เวลานอนก็จะไม่มีอยู่แล้วนะ นั่นแหละนะครับ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมเนี่ยไม่ได้ลงคลิปนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้อยู่กรุงเทพแล้วแหละนะ มันอยู่ชลบุรีนะครับ ซึ่งก็มาหางานทำนี่แหละนะ แล้วก็เงินเนี่ยไม่มีที่ติดเน็ตหรอกตอนเนี้ย มันก็ขัดสนในหลายๆอย่างนะครับ ก็ตามนั้นแหละนะ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมไม่ได้ลงคลิปหรืออะไร ก็ไม่ได้ตอบอะไรเลย ไม่ได้ลงอะไรหน้าเพจหรืออะไรเลยนะครับ ก็อยากจะทำคลิปลงไปเลยทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องขอโทษเพื่อนจริงนะครับ แต่ถามว่าผมจะเลิกทำ YouTube ไหม ไม่ได้เลิก 100% ครับ แต่ว่าถ้ามีโอกาสที่แบบผมเริ่มตั้งตัวได้แล้ว ได้เงินได้อะไรแล้วเงี้ย พอที่จะติดเน็ตได้อย่างเงี้ย ผมก็หวังว่าอาจจะได้กลับไปทำนะครับ ซึ่งถามว่าไม่ได้ทำนะเบื่อไหม ผมเบื่อนะที่ไม่ได้ทำคลิปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ขอบคุณน้องๆที่หลายคนเป็นห่วงนะครับ ว่ายังอยู่หรือเปล่าพี่ตายหรือยัง <laughs> ผมยังไม่ตายนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยคงไม่ได้ทำนะครับ น่าจะเป็นเดือนๆไปเลยแหละ ต้องขอโทษเพื่อนด้วยจริงๆครับ เอาไว้ถ้าผมมีโอกาสได้กลับมาทำเราก็มาเจอกันใหม่ ยังไงก็คิดถึงทุกคนนะครับ ขอบคุณที่เป็นห่วง ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ